สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาบริหารหน้าท้องด้วยเก้าอี้กันนะคะสำหรับสาวๆที่ขี้เกียจออกกำลังกายหรือไม่มีเวลาสาวออฟฟิศชอบนั่งทำงานหน้าจอคอมเป็นเวลานานๆก็จะมีปัญหาหลังค่อมชอบงอตัวทำให้กล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวหรือว่า core muscle อ่อนแอลงได้นะคะก็จะทำให้เราเสียบุคลิกภาพได้ค่ะสำหรับในวันนี้ก็จะมีทั้งหมด6ท่าใช้เวลาแค่6นาทีอาจจะทำวนซ้ำไปเรื่อยๆวนไปตามแต่เวลาที่เรามีมาทำด้วยกันเลยค่ะการออกกำลังกายทุกครั้งเราต้องเกร็งหน้าท้องพยายามให้หลังของเรามันตรงด้วยนะคะแล้วก็หายใจเข้าออกเป็นปกติอย่ากลั้นหายใจการหายใจให้เหมือนกันกับที่เรากำลังออกกำลังกายปกติเลยค่ะทุกท่าไม่มีท่าเรียกค่ะท่านี้เราได้บริหารสี่ข้างสบายๆไม่เหนื่อยเหมือนเรากำลังนั่งบิดขี้เกียจค่ะท่านี้ก็ล็อกหลังไว้ให้ตรงๆนะคะแล้วก็เอาเท้าขึ้นมาใช้มือเหยียดแตะสลับข้างค่ะมาท่านี้ก็เบสิกค่ะเราเคยทำบ่อยๆและทำได้ง่ายๆนั่งทำได้ทั้งนั่งและยืนค่ะก็ท่าบิดขี้เกียจจริงๆเนี่ยแหละค่ะทุกคน <laughs> บิดไปทางซ้ายหายใจออกตอนตัวหลังตรงหายใจเข้าและขวาหายใจออก ท่านี้อาจจะยากนิดนึงนะคะ อยากให้ฝืนค่ะ เพื่อให้เห็นผลลัพธ์ แขนทั้งสองข้างเท้าพยุงตัวลำตัวไว้นะคะ เอนหลังเกร็งหน้าท้องแล้วก็ถีบขาลอยนะคะ ตรงๆนะคะ แล้วก็สลับข้างค่ะ อย่ากลั้นหายใจนะคะ หายใจเข้าออกเป็นปกติค่ะ ท่องไว้ค่ะ ถ้าไม่เมื่อยมันจะไม่โดนนะคะทุกคน สู้ๆ ท่านี้รู้สึกว่าจะง่ายสุดค่ะ ยืดคลายกล้ามเนื้อ อย่าลืมเกร็งหน้าท้อง ทำหลังตรงๆ ขมิบก้นค่ะ ตอนจังหวะที่เราเอนไปด้านหน้า ส้นเท้าต้องลอยนะคะ พอดีกระถางต้นไม้บังอยู่ค่ะ นี้อาจจะมีชื่อค่ะ คล้ายๆ Donkey Kick เกร็งหน้าท้อง เกร็งหลัง ขมิบก้น หลังตรงๆนะคะ แล้วก็เตะขาออกไปค่ะ นี่รู้สึกจะเมื่อยทั้งก้น เมื่อยทั้งท้องค่ะ No pain no gain สู้ๆ ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ 6 ท่าที่นำมาฝากกันในวันนี้ก็สามารถนำไปทำตามได้เลยนะคะ และถ้าชอบวิดีโอชุดนี้ก็ฝากกด Subscribe กดแชร์ กดไลค์คลิปนี้ก็ต้องไปก่อนนะคะ ถ้าอยากให้หนึ่งทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย